วงในเผย ณิชา โตโน่ ความสัมพันธ์ต่อไปโอกาสของทั้งคู่ จากที่หลายคนรอลุ้นว่าเมื่อไหร่นางเอกสาวณิชาณัฏฐณิชาจะออกงาน และพูดถึงความสัมพันธ์กับโตโน่ภาคิน หลังจากที่ฝ่ายชายเคยออกปากว่าจะไปง้อล่าสุดเพจอีป้าข้างบ้าน ได้อัปเดตความเคลื่อนไหวของทั้งคู่ว่าความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อและจะมีใครต้องกินอาหารหมาหรือไม่ โดยเพจเผยว่าช่วงแรกๆมีข่าวลือว่าโตโน่ตามไปแถวบ้านของณิชาทำให้น้องเสียใจหนักมาก โดยเฉพาะหลังจากมีกระแสโตโน่กับสาวมาย ซึ่งทำให้ณิชา hurt หนักเข้าไปอีก แต่ล่าสุดคนใกล้ตัวเผยว่าณิชาเริ่มฮิวใจตัวเองได้แล้ว แม้อาจจะยังพูดอะไรไม่ได้เต็มปากเต็มคำแต่ก็พอจะบอกได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงสามสิบ ว่า ไม่น่าจะได้กลับไปเหมือนเดิม แม้จะให้อภัยได้แต่โอกาสที่จะกลับมาเหมือนเดิมนั้นแทบไม่มีเพราะเรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ และกระทบความรู้สึกของคนรอบตัวณิชา โดยเฉพาะครอบครัว โตโน่เป็นคนที่มีภาพลักษณ์ดีมาตลอดเรื่องผู้หญิง ก็ไม่เคยมีข่าวเสียหายทำให้ณิชาไว้ใจมาก และเวลาอยู่ด้วยกันโตโน่ดูแลเธอเหมือนเจ้าหญิง จนกลายเป็นความคาดหวังในใจของณิชาและครอบครัวแม้ตอนแรกคุณแม่จะไม่ค่อยปลื้มโตโน่นัก แต่เพราะลูกสาวรักจึงยอมเปิดใจทว่าเมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น พี่ชายของณิชาเองถึงขั้นออกตัวแรงว่า ถ้าโตโน่มาง้อเมื่อไหร่เขาจะยืนขวางเอาไว้เลยเรียกได้ว่าตอนนี้ทั้งครอบครัวและเพื่อนๆไม่มีใครสนับสนุนความสัมพันธ์นี้อีกแล้ว คนใกล้ตัวเผยอีกว่าณิชาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ และไม่ชอบให้เรื่องเสียหายเข้ามาในชีวิต เธอจะไม่พูดให้ร้ายใครแม้จะเสียใจแค่ไหนก็ตามเวลาเจอเพื่อนก็จะไม่พูดถึงเรื่องนี้ตรงๆ เพื่อนๆก็เลยเลือกที่จะ support เธอมากกว่าชวนออกไปเที่ยวทำกิจกรรมสนุกๆให้คลายความเศร้า แม้คนรอบข้างยังไม่รู้แน่ชัดว่าณิชาจะตัดสินใจอย่างไรต่อแต่ที่แน่ๆคือไม่มีใครอยากให้เธอกลับไปหาโตโน่อีก และแม้เธอจะร้องไห้เสียใจในช่วงแรก แต่ตอนนี้น้องก็ใช้ชีวิตต่อไปได้แล้ว ไม่ปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งแม้ยังไม่พร้อมจะพูดอะไรในตอนนี้เพราะกลัวว่าถ้าพูดแล้วจะยิ่งพังแต่หากวันหนึ่ง ต้องพูดออกมาเธอก็จะไม่พูดเพื่อทำร้ายใครเพราะนิสัยของณิชานั้นเป็นคนแบบนั้นจริงๆ ทางทีมงานเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ณิชานะครับ ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ ด้วยนะครับขอบคุณครับ